โอเค พี่หลวงพร้อมยัง
พร้อม
เฮ้ย อ่ะงั้นเดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมสำหรับงานจับมือรอบที่ผ่านมานะก่อนอื่นก็สวัสดีครับพวกเรา FanHubLampang นะครับเฮ้ย ก็วันนี้เป็นรูปแบบรายการอีกรูปแบบใหม่แล้วกันคือผมคิดละเวลาเราไปร่วมงานอ่ะเราก็จะต้องถ่าย vlog อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเอามาตัดต่อแล้วมันอาจจะไม่ทันกระแส
มันเหนื่อย มันเหนื่อยคนตัดแหละ มันมีอยู่แค่นี้บอ
ทีมเราก็มีกันอยู่แค่นี้
เออ
ก็เลยแบบว่าคราวนี้พอดีแบบทางแอดสาวแอดฟิลเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่างไปแล้วผมก็ไปเจอพี่หลวงที่นู่นเราก็เลยใช้วิธีว่างั้นเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันแล้วกันนะก็เลยมาเป็นคลิปนี้ก็คือมาเป็นการ recap งานนะครับผมพูดคุยกันก่อนว่ามันคืองานอะไรพี่หลวง
มันคืองานจับมือของซิงเกิล Borderless ซิงเกิลที่17นะครับ
โห เราก็นัดกันว่าเราจะไปเจอกันตรงนู้นเนาะ
ใช่
แต่ว่าก็คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเนี่ยผมอะมีเวลาว่างแค่วันเดียวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะเล่าโศกนาฏกรรมที่เกิดกับชีวิตผมวันนั้นให้ทุกคนฟัง <laughs> ก็คือวันนั้นอะผมอะมีภารกิจที่จะต้องแบบว่าเอา roll up ของบ้านฟอร์จูน ที่เราขอมาเพื่อจัดโปรเจกต์วันเกิดที่จังหวัด Lampang เนี่ยเอาไปคืนทางพี่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทางบ้านฟอร์จูนด้วยนะครับที่แบบว่าให้เรายืม roll up ตรงนี้มาใช้เนาะทีนี้ผมก็ต้องเอาไปคืนใช่ไหม
ใช่
แต่พอผมนั่งรถไฟฟ้าไปถึงสถานีหมอชิดละ
คือโดนเร่งอ่ะ
โดนเร่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนทำไมไม่มาสักทีอะไรอ้ย่างเงี้ย
เนี่ยโอ ยเนี่ยพี่หลวงก็เร่งจังเลยอ่ะ
เออ
ผมก็โอเคก็รีบไปแล้วพอไปถึงหมอชิดปรากฏเอ๊ะอยู่ไหนวะ <laughs> สรุปก็คือยังทิ้งไว้ที่พักอยู่เลย
โลอัพอยู่ที่เดิม
ไม่ได้เอามา <laughs> ผมก็ต้องย้อนกลับไปใหม่ ย้อนกลับไปใหม่แล้วก็ไปเอามาก็เหนื่อยครับเหนื่อยไปหนึ่งกลุ่มนะแล้วพอถึงหมอชิดเนี่ยพูดตรงนี้กันหน่อยก็คือว่าเรื่องของการเดินทางสถานที่ของงานที่จัดก็คือ
เจเจโม
เจเจมอมันจะอยู่หลังสถานี BTS หมอชิดถูกไหม
ไม่รู้ ไม่ใช่ของกรุงเทพ
<laughs> เนี่ย คน Lampang แท้ๆเลย
ใช่นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเออแถวนั้นแหละเออ
มันอยู่แถวนั้นแหละ ฟังมันเหมือนง่ายแต่ว่ามันต้องเดินไปอีกนะครับจากของผมนะก็คือหลังจากที่กลับไปเอาของมาแล้วก็ไปถึงหมอชิดปุ๊บเราต้องเดินลัดผ่านสวนจตุจักรอันนี้พี่วินมอเตอร์ไซค์บอกผมก็เดินลัดไปก็นึกว่าจะถึงไม่ถึงอีกมันต้องเดินอ้อมมาอีกคือจริงๆถ้าเราขยันเดินนิดนึงมันก็ไม่อะไรหรอกแต่อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้คือผมกลับไปเอาของมารอบนึงอ่ะ
อืม อืม คือทุกอย่างมันโลกไปหมดไง
มันโลกไปหมด
ด้วยเวลาอะไรเงี้ย
ตอนนั้นคือรอบมันกำลังจะหมดอีกรอบนึงอ่ะ
ว่าประเด็นคือเขาไปหาหลายคนอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยว
แล้วคือรอบที่เขาจะไปอ่ะก็คือแบบมันจะปิดเลนแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ
เอ้ย
ด้วยความกดดันก็เมื่อไหร่จะมาจะปิดเลนแล้วน้องคนนี้จะออกแล้วนะจะไปแล้วนะอะไรอย่างงี้ แอดหนึ่งเขาก็เลยโลกไง
เออโลกโลกโลกจริงโลกจริงแล้วก็เลยแบบพอกว่าจะถึงอ่ะอันนี้ขอพูดถึงสถานที่นิดหนึ่งผมรู้สึกว่าคราวนี้เป็นคราวที่ผมรู้สึกไม่ค่อย
เออ
joy เท่าไหร่กับสถานที่นะฮะก็คือว่าเขาเป็นห้างที่ผมไม่เคยไปแล้วก็เป็นห้างลักษณะที่มันก็แปลกๆนิดนึงอ่ะคือเข้าไปผมรู้สึกเหมือนเฮ้ยเหมือนตลาดนัดเลยเว้ย
ใช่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 
ใช่ไหม
มันเหมือนตลาดนัดแล้วมันแบบไปซอกซอยเล็กหลืบทุกอย่างเฮ้ยแต่ผมความรู้สึกว่ามันดีกว่าเซ็นเตอร์พอยต์ลาซาน
เออ อ่าเราต้องพูดประเด็นนี้เราต้องพูดประเด็นนี้
เออยังไงมันก็ดีกว่าวะถ้าเกิดให้เลือกนะ
อือฮึ
ถ้าให้เกิดแบบมีสอง choice ให้เลือกอ่ะเออถ้าจำเป็นอ่ะถ้าให้เลือกก็อันนี้ก็ได้ว่าอะไรเงี้ยดีกว่า
ถ้าจำเป็นนะ อืม อืม คือมันอย่างนี้ผมอยากจะพูดว่าถ้าเราจะพูดในหัวข้อว่าการเปรียบเทียบกันระหว่างสองที่เนี่ยคือสองที่เนี่ยถ้าพูดมันถูกตำหนิทั้งคู่อ่ะ
อืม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 
มันไม่มีที่ไหนจะดีไปกว่ายูเนียนมอลที่เรารักถูกไหม
แย่
<laughs> เออคือถ้าสมมุติว่าใครไม่เคยไปงานจับมือนะครับที่กำลังฟังอยู่ก็คือยูเนียนมอลเนี่ยมันไปถึงรถไฟฟ้าใช่ไหมมันเป็นสถานีห้าแยกลาดพร้าวถึงปุ๊บเนี่ยคุณเดินเข้าห้างได้เลย
ใช่
แล้วคุณก็แค่เดินขึ้นชั้นบนคุณก็ไปถึงงานเลยแต่อันเนี้ยมันจะไม่ใช่คืออย่างของสตูดิโอลาซานเนี่ยอันนี้ผมชอบกว่านิดหน่อยตรงที่ว่าไปถึงปุ๊บ
ใช่ใช่ ใช่ มันเดินทางสะดวกใช่ไหมอ่าเข้าใจสุดสาย
มันเดินทางสะดวกใช่ สุดสายปุ๊บแล้วคุณก็แค่เดินเข้าซอยนิดเดียวเลย
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยถือว่าดีกว่านิดหน่อยแต่ของที่
อ่า
JJ Mall ล่าสุดเนี่ยมันเดินเยอะ
มันเดินเยอะ
เออมันเดินเยอะมัน
แล้วงง
งง
แล้วห้างมันงง
นี่แหละ งง
ผมเข้าไปครั้งแรกคือผมเดินเข้าไปสองชั้นอ่ะมันมีสองชั้นแล้วฮอมอยู่ชั้นหกแล้วชั้นหกมันไปยังไงต่อวะซึ่งเราก็ไม่รู้ไงเราไม่เคยไปอ๋อมันมีลิฟต์อยู่
อ่า อืม ใช่ มันไม่เหมือนห้างปกติที่แบบสมมติเราไปสมมติเซ็นทรัล Lampang คุณเข้าไปปุ๊บคุณก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนก็จบละ
อ่า อ่าใช่
คุณก็เดินขึ้นไปชั้นไหนก็ได้ แต่ที่นี่มันคือไม่มีอะไรบอกว่าเราจะขึ้นไปข้างบนได้ยังไง
ใช่ อ่า
จนกระทั่งต้องเดินไปเจอลิฟต์
แต่ก่อนไปเจอลิฟต์ผมไปเจอประชาสัมพันธ์ก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วคือผมเดินหาแบบชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะแล้วก็แบบอยากให้ตัวเองถึงที่สุดก่อนถึงจะหาความช่วยเหลือไง
อ๋อ
แล้วก็แบบ มันไม่ไหวว่ะคือเดินจนแบบอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคขอบคุณครับประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์บอกว่าอ๋ออยู่หน้าผมเนี่ยครับพี่ลิฟต์หนึ่งตัวลิฟต์ตัวเดียวอ่ะลิฟต์ตัวเดียวที่ขึ้นเอออยู่หน้าเนี่ยครับพี่ขึ้นไปชั้นหกได้เลย
อ๋ออ๋อลิฟต์ตัวเดียว อืม
ขอบคุณครับประชาสัมพันธ์
อ๋อนี่คือคุณยังถือว่าฉลาดคุณยังถือว่าใช้ประชาสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์ตอนนั้นไปถึงกี่โมงไปถึงกี่โมง
นั่นแหละ โอ้ยผมไปถึง10 โมงกว่า
อ๋อถือว่าเร็วถือว่าเร็ว
ใช่เพราะว่าฝนตกวันนั้นน่ะวันนั้นฝนตกคือแบบ
อ๋อใช่ครับวันเสาร์นะวันเสาร์
ตกหนักด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอถึงรถไฟสถานีรถไฟก่อนเนาะผมก็นั่งอาบน้ำกินข้าวอะไรเงี้ยเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งมองดูฟ้าฝนตอนแรกผมกะออกสัก11
อืม
โมง
อ๋อเผื่อเวลาหน่อย
เออเผื่อเวลาหน่อยอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือมองฟ้าฝนละไม่รอละออกเลยดีกว่า
อืม <laughs> รีบดีกว่ารีบดีกว่า
โอ้โหพอไปถึงเจเจมอเท่านั้นแหละแบบฟ้าถล่มดินทลายอ่ะตกแบบหนักมากๆใช่
ตูมตามอื ม ช่วงนี้หนักจริง เออ
รอดตัวไป
เออทีนี้อย่างของผมเนี่ยไปถึงมันโลกใช่ไหมที่เราพูดเมื่อกี้คือเราโลกผมโลกกันอยู่ไปถึงผมก็แบบคือมันไม่ได้อ่านดีว่าตกลงงานมันจัดชั้นไหนอะไรเงี้ยผมก็อ้าวเจอลิฟต์แล้วเว้ยขึ้นก่อนขึ้นปุ๊บเรานึกว่าชั้นห้าเพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่หลวงบอกผมว่าเดี๋ยวให้มาชั้นห้าเลยเพราะว่านึกว่าผมมาขับรถไป
คือ เข้าใจก่อนว่างานมันอยู่ชั้นหกเนาะ
อ่า
แล้ว แก๊งผมอะที่เอารถไปเขากรุงเทพไงเขาบอกเฮ้ยพี่หลวงจอดตรงนี้เลยชั้น5แล้วก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปก็เจองานเลยอะไรเงี้ย
นิดเดียวง่าย
แล้วผมก็เข้าใจว่าไผ่คงขับรถมาหนึ่งเขาคงขับรถมาอะไรเงี้ย
ๆอืม อืม
ผมว่าโอเคงั้นก็จอดรถชั้น5เลยละกันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ food court อะไรเงี้ยง่ายดี
อ่า food court แล้วก็พูดประมาณนี้
ใช่
ไอ้ผมว่าเข้าใจผิดนึกว่าชั้น5เป็น food court
อ่า
ขึ้นลิฟต์ไปชั้น5
อ่า
ขึ้นไปปุ๊บออกมามีแต่ที่จอดรถ
มันก็เจอลานจอดรถแหละก็คือพวกเราจอดรถอยู่ชั้น5ไงเอออะไรนั้นใช่
ผมก็เลยเอาแล้วทำยังไงต่อทีนี้ไอเราด้วยความเป็นคนแบบเฮ้ยเราเดินก็ได้เราไม่รอลิฟต์ละเราจะเดินขึ้นชั้นบน
อ่า
ก็เลยเดินเข้าทางหนีไฟครับ
อ่า
เดินเข้าปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าระบบทางหนีไฟเนี่ยถ้าเราเข้าประตูไปแล้วเนี่ยเราออกมาไม่ได้
ใช่
เพราะมันเป็นประตูด้านเดียว
ใช่ประตูฝั่งเดียวแล้วประเด็นคือผมอยู่ชั้นสอง
โดนขังดิ <laughs> เราไม่รู้เพื่อนอยู่ชั้นสอง
แล้วก็ไม่รู้เออผมอยู่ชั้นสองอยู่ food court ชั้นสองโอ้ยโทรหาผมเลยทีเดียวอยู่ไหนเนี่ยบอกว่าไปชั้นห้าทำไมวะ
เออ โอ้โห
ทีนี้ก็ยาวนั่นแหละประมาณนั้น
เนี่ยนี่คือความแบบโศกนาฏกรรมคือแบบโลกมากวันนั้นสรุปก็คือก็หลุดออกมาได้นะครับผมก็เดินลงไปเรื่อยๆจนมันไปเจอประตูทางออกที่เป็นชั้น2พอดีก็เลยเดินไปเจอพี่หลวงที่ food court เราก็เลยโอเคตกลงแล้วก็กินอะไรกันเสร็จแล้วก็เลยตกลงเฮ้ยมันพอจะทันมั้งรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยขึ้นไป
ปรากฏว่าทันจริงๆด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะความโลกเห็นไหม
ไม่ทัน
มันทันอยู่แล้ว
ทัน
ไปหาใครครับรอบแรกไปหาเฟรมนะ
เอาใช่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 
รอบแรกเป็นเฟรม
รอบแรกสุดไปเจอเฟรม
อ่า
เจอเฟรมก่อนเลย
อ่า
คือตั้งใจอยู่แล้วตามที่เราวางแผนไว้นะ
อืมก็
แล้วก็
เกือบ20คนนะที่วางแผนไว้
เฮ้
เกือบ20คนก็
ไม่ไม่มีไม่กี่คนไม่กี่คนคราวนี้คือต้องพูดก่อนว่าอย่าง
ประมาณนั้น
member CGM เนี่ยผมขออนุญาตตัดไปก่อนเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราอาจจะเจอกันทางเหนือได้ง่ายอยู่แล้ว
อ่า
เราก็เลยอาจจะเท airtime ไปให้ทาง BNK
อ่าฮะ
ก็เลยตั้งใจว่าไปเจอโอชิที่เราอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากไปหาเฟรมเพราะว่าตั้งใจจะไปบอกว่าเนี่ยเรา
อืม
reaction เนาะช่องเราเนี่ยได้ reaction เพลงล่าสุดของน้องๆพอดลิปไปแล้ว
อืม
ก็คือเพลง Checklist
อืม
ก็เข้าไปหาครับก็เป็นเฟรมในชุด theater เพลง Return Match มั้ง ที่หล่อๆหล่อๆเลยหล่อกรี๊ดเลยสาวกรี๊ดก็ได้เข้าไปเจอเฟรมแล้วก็บอกกับเฟรมเรื่องนี้แหละว่าเรา
อืม
reaction ให้นะซึ่งน้องเฟรมน่ารักมากครับ
อืม อืม
เฟรมก็บอกกับเราว่าหนูเห็นแล้วก็แบบขอบคุณพี่ๆมากเลยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากคือแบบว่ายิ่งนับวันนะผมรู้สึกประทับใจตัวเฟรมมากเรื่อยๆเพราะว่าเฟรมแบบทั้งเก่งขึ้นสวยขึ้นด้วย
อืม อืม
แล้วก็แบบว่าใส่ใจแฟนคลับมากๆนะครับก็ถ้าเกิดใครแบบชอบน้องเฟรมอยากให้ลองไปหาน้องเฟรมที่งานจับมืองานโรดโชว์อะไรอย่างเงี้ยดีมากจริงๆนะ
จาก bad day อะจาก bad day
จาก Bad Day เมื่อกี้นะ
โอ้โหจาก bad day ที่แบบ
Bad Day เมื่อกี้คือแบบลืมของโลก
อะไรวะดูนี่นั่นงุกงิดอะไรเงี้ย
แบบโอ้โห แบบติดอยู่ในทางหนีไฟอย่างเงี้ยหงุดหงิดมากพอเข้าไปเจอเฟรม โลกนี้มันดีจริง
เปลี่ยนโลกไปทั้งใบ ประมาณนั้น
เออประมาณนั้นประมาณนั้นก็
เออ
feel good ขึ้นมาเลยเออก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าอ่ะงานจับมือเนี่ยถึงมันจัดสถานที่ไม่ดีอะไรแต่อย่างน้อยเรามีน้องๆที่น่ารัก
ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยน้องๆ
เออ
ไม่ได้ผ่านไปด้วยด้วยดีนะผ่านไปด้วยน้องๆนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอ อ อ่ะก่อนจะเล่าต่อพูดถึงในบรรยากาศในงานจับมือนิดหนึ่งคราวเนี้ยผมรู้สึกว่าในส่วนของโซนการจัดงานอ่ะพื้นที่มันเล็กเนาะ
ใช่มันเล็ก
มันค่อนข้างแคบเลยอ่ะคืออย่างของลาซานอ่ะข้อเสียมันคือมันอยู่คนละฝั่งกันระหว่างฮอจับมือ
อืม
กับ merchandise
อืม
ใช่ไหมครับ merchandise มันใช้เป็นไอฮอกระจกข้างหน้า
ใช่ใช่
มันต้องเดินหากันอ่ะเออจริงๆเรามีคลิปที่อัดเป็นบล็อกไว้ด้วยนะคราวแล้วนะแต่ว่า
อืมอืม
ยังไม่ได้ตัดเออยังไม่ถึงไหนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสตัดให้ลงอ่ะจะได้เห็นภาพตรงนั้นนะครับแต่ก็อย่างคราวเนี้ยอันเนี้ยมัน
อืม
compact ดีแหละคือมันอยู่ในพื้นที่เดียวกันหมดเลยแต่กลายเป็นว่าข้อเสียมันคือมันเล็กกว่าที่เราคิดเยอะมาก
อืม อืม
เออก็คืออย่างไอ roll up ที่ผมแบกไว้นะสรุปคือวันเสาร์ว่าไม่ได้กางนะ
อืม
ไม่มีที่
อืม
พี่หลวงคิดว่ายังไงกับพื้นที่สถานที่ตรงนี้
เอาจริงผมไม่ติดเรื่องสถานที่อยู่แล้วล่ะคือมันมีข้อดีข้อเสียที่อย่างที่บอกอะคือมันต่างกันอยู่แล้ว
อือฮึ อืม อืมอืมอืม
เพียงแต่เราเลือกที่จะอยู่ตรงไหนแล้วคือถ้าเป็นลาซานอ่ะมันสเปซมันน้อยอ่ะ
อืม ใช่ใช่
คือแล้วข้างนอกมันร้อนอ่ะด้วยอากาศด้วยอะไรเงี้ยแต่เอออันนี้มันสบายสบายคือ
ใช่ อืมอันนี้ก็ยังสบายสบาย อ่า
เรื่องห้องน้ำเรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่มเนี้ย
มันก็พอจะ
มันสบายเลยอ่ะคือมันหาได้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ลาซานคือแบบโหเดินอ่ะเข้าใจเออมีร้านสะดวกซื้ออยู่ข้างหน้าก็จริงแต่ก็แบบต้องเดินไปข้างหน้าแต่เดี๋ยวฝนตกอีกเนี่ยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอากาศหนาวเดี๋ยวร้อนมันเหนื่อย
พอจะตอบโจทย์ อ่า แห้งแล้ง อืม
เออ
ก็คือจัดในที่ที่มันเป็นฮอลล์มันดีกว่า
ใช่มันจบครั้งเดียวเลยแล้วก็แบบอยู่ข้างในนะมันผมว่าโอเคกว่าเยอะเลย
อืม อืมแต่ผมมีติดนิดนึงคือในเรื่องของการจัดผังงานนะครับเออตอนแรกอ่ะผมเข้าไปถึงมันก็งงๆเนาะอะไรเข้าตรงไหนอะไรยังไงจนสักพักหนึ่งใช้เวลาพักหนึ่งก็เลยเห็นว่าอ๋อมันจะมีห้องน้ำที่มันจะเป็นจุดที่มันจะออกไปข้างนอก
ใช่ ทะลุได้
ออกไปที่เมมเขาจะชอบเดินออกไปดาดฟ้ากันอ่ะ
เป็นลานจอดรถ
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
เป็นดาดฟ้า
ทีนี้ไอ้ตรงนั้นอ่ะห้องน้ำตรงนั้นอ่ะมันจะอยู่แบบเหมือนกับว่าตอนเราต้องเดินตัด merchandise ออกไป
มันมีสองฝั่งนะ
ซึ่งเราผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามีอีกฝั่ง
อ่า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 
แล้วคราวนี้แบบอย่างตอนที่น้องอะมาขาย merchandise อะจะมีพี่ๆตากล้องอยู่เยอะมากไง
อืม
กองกันแบบโอ้โหเป็นกองทัพอะผมเข้าห้องน้ำเสร็จเดินลงมาแล้วเราจะไป ไงคือจังหวะนั้นผมเดินตัดเลยนะต้องก้มตัวแล้วเดินตัดเลยเพราะว่าไม่รู้ทำไงอะเพราะว่า
อืม
พี่ๆเขาอยู่กันเยอะมากแล้วเราเดินทะลุเข้า
อืม
trade zone ก็ไม่ได้
อืมเพราะมันแน่นหมด
เออเพราะมันแน่นมันแน่นหมดเลยอ่ะแน่นมันเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหเพราะว่าด้วยความแบบพื้นที่มันเล็กผังมันก็จัดแบบมันก็จัดไปอย่างนั้นอ่ะเออได้แค่นั้นจริงได้แค่นั้น
ใช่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  มันก็ได้แค่นั้นแหละสเปซมันได้แค่นั้นจริงๆมันทำอะไรขยับขยายด้วยไม่ได้ไง
เออก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเลยแบบว่าโอ้โหแบบรู้สึกว่าเออไม่ค่อย joy เท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกับลาซานแล้วก็ดีกว่า
อืม
อ่ะกลับมาที่บรรยากาศในงานจับมือเนาะพี่หลวงวันเสาร์นี้พี่หลวงตั้งใจไปหาใครบ้าง
ไปหาเจ้าเข็มครับผมตั้งใจไปหาเจ้าเข็มเลยเพราะว่าฝั่ง
อืม อื ม
TCM อย่างที่บอกคือเดี๋ยวเราก็มาเจอที่เชียงใหม่ได้แหละแล้วก็
นะมันยังมีอีกหลายอีเวนต์
เออแล้วก็น้องผมก็ไม่มาไงเจเจไม่มา
คือเจเจ
คือแก๊งที่เรียนมหาลัยสีม่วง
อ่า เราต้องอันนี้เลย
แก๊งที่เรียนมหาลัยสีม่วง
อ่า
แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เขามีสอบกันเขามีเรียนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยยก่ทีมกันไม่ไป
เออ ใช่ ใช ใช
น้อง่ผมก็เลยไม่ไปเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งใจไปหาเจ้าเข็มคนเดียวเท่านั้นนี
อื ม่ ให้เปิดหมวกแทงเมื่อไหร่ดี
หลัก <laughs> นี่
<laughs> เท่านั้นจริงๆหรือเปล่า
ได้ยินแต่เสียงนะแต่หน้าผมไม่ใช่บอกเลยนี่แหละนั่นแหละก็คือ
เออ เออ
บัตรมันมีจำกัดแหละอย่างที่บอกแหละเนาะแล้วก็
อ่าใช่ใช่ อืม
ไปหาเจ้าเข็มแหละก็โอเค
อืม อืม
วันเสาร์ผมไปหาอีฟด้วยน้องอีฟด้วย
มีไปหาน้องอีฟด้วย
เพราะว่าเรามาเจอกันที่เชียงใหม่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงไปหา
อ่า ความประทับใจที่ได้จากโรดโชว์ทำให้
ใช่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 
เราต่อเนื่องไปได้
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมครับว่าโรดโชว์นี่สำคัญนะครับ
เออ
ก็คือแบบว่าเนี่ยอยากจะให้ Official ใส่ใจกับเรื่องงานโรดโชว์มากๆนะ
เล็กๆน้อยๆมันก็ได้นะ
เออ
อย่างเงี้ย น้องเขามีศักยภาพในการที่จะทำให้เรามีแฟนคลับเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ใช่อยู่แล้วอืม
จริงๆนั้นก็นั่นแหละไปหาเจ้าเข็มแล้วก็รอบพิเศษเจ้าเข็มเจ้าเข็มจะมีรอบธรรมดารอบนึง
อืม อืม
วันเสาร์เนาะรอบธรรมดารอบนึงแล้วก็รอบพิเศษรอบนึง
อืม
แล้วก็อีฟก็เข้าไปหาน้องรอบนึงใช่แล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปหาน้องเจ้าเข็มคนเดียวเลย
อืม ไอ้
กระซิบกระซิบแต่ใจก็มีอาหลีมีจิวอยู่นะน่าสนใจอยู่
อ่ะ พูดเรื่องนี้ดีกว่าพูดเรื่องนี้ดีกว่า ตอนผมไปถึงอ่ะเห็นพูดกันว่าจิวคือแบบสุดเลย
โอ้ยจิวสองโคตร
สองคน
ใช่วันแรกอะวันเสาร์อะจิวสองโคตร
คือมันเป็นปรากฏการณ์อีกแล้วอะที่แบบว่าน้องๆรุ่นใหม่อย่างเมื่อก่อนก็คือจะเป็นรุ่น4ที่ตอนนั้นผมจำได้นะเอาที่ผมจำได้ก็คือมารีนกับแอลเนี่ยแถวยาวมาก
เออ
แต่ว่าพอมาคราวนี้โอ้โหน้องจิว
อืม อืม
ผมว่าจิวกับแนวไหมที่ค่อนข้างจะแถวยาว
อืม แนวก็ยาวอาหลีก็ยาว
เอออาลีก็ยาวใช่ใช่ใช่อืม
อาหลีก็ยาวเขาเป็นสายตรวจตำรวจอยู่แล้วไง
เออเฮ้ย
ใช่ไหมเขาก็รอเช็คอยู่แล้วแหละว่าใครมาไม่มาบ้างอะไรเงี้ยดีที่เราไม่ได้ออกตัว นั่นแหละ
อย่าพึ่งนะเราเก็บทรงไว้ก่อนเราเก็บทรงไว้ก่อน
ยังไม่เห็นหน้าพี่เลยสิ อย่าเห็นเลย
เอออ่ะ
นั่นแหละ
ก็ผมก็เลยอ่ะอย่างจิวเนี่ยผมก็ตั้งใจจะไปหาน้องใบหนึ่งอยู่แล้วก็อยากรู้จักน้องนะครับเพราะว่าเห็นน้องคือจริงๆน้องเคยเป็นอย่างที่เราพูดกันมาเสมอน้องเป็น member วงชิกาไอดอลมาก่อน
อืม
นะแต่ว่าก่อนนั้นผมก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะตามเลยจนกระทั่งน้องเข้ามาเนี่ยเราถึงได้รู้สึกว่าเฮ้ยน้องน่ารักแล้วก็อยากจะรู้จักน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยน้องก็คืออย่างที่บอกครับรุ่น5นี่เขาตำรวจจริงเขาบอกว่าเขาคุ้นๆชื่อเราจากในไลฟ์
อืม อืม อื
เพราะงั้นใครเข้าไลฟ์น้องๆรุ่น5เนี่ยระวังตัวหน่อยนะฮะ
ม หัวรุ่นห้าอันตรายมาก คืออย่างที่อาหลีเคยเล่าในไลฟ์ว่าแบบเนี่ยหนูไม่สนใจไม่จำแล้วเรื่องลงเรื่องเรียนหนูเอาเรื่องแฟนคลับหนูมาใส่ใจมากกว่า
โอ้โหตั้งใจ
คือแบบ ใจเย็นลูก
ยิ่งกว่าการเรียน
ใจเย็นลูก
เออ
แต่มีความรู้สึกว่าน้องใส่ใจแฟนคลับดี
อืม อืม
ทรีตดี เลย
เยี่ยม
แต่อยากไปลองแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปลองแหละนั่นแหละ
เดี๋ยว อาจจะครั้งหน้าไหมอาจจะครั้งหน้าไหม
เดี๋ยวก่อน maybe
อ่ะเดี๋ยวผมสรุปของวันเสาร์ก่อนเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมไปได้แค่วันเสาร์
อือหือ
นะก็หลังจากที่ผมเข้าไปหาเฟรมหาจิวใช่ไหมผมก็เลือกที่จะไป one shot
อืมมันจอดกี่คนครับติชติชติช
กับ สาม
อ่า
คนนะ ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่ายังไงเราไปหาเจ้าเข็มอยู่แล้วตอนนี้ผมเริ่มมี quest ของตัวเองละ
อ่า
ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะเก็บ one shot เจ้าเข็มทุกงาน
นี่
ถ้าทำได้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมันผมอยากให้มันเป็นไดอารี่ระหว่างผมกับน้องอ่ะ
นี่ นี่ เจ้าเข็มคนเดียวเหรอครับ
หลักๆคือเจ้าเข็มคนเดียวก่อน
อ๋อใช้คำว่าหลักๆนะครับแสดงว่ามีโอกาสน้องๆคนอื่นนะครับน้องๆครับน้องๆได้ยินนะครับทุกคนนี่
ก็มีงานนี้ก็มีลั่น
อื
ก็ไปเก็บ
ม
one shot ของเจลลี่กับดิย่าด้วย นะครับ
โอ้นี่ย่าด้วยนะครับ มีย่าด้วยนะครับมีย่าด้วยนะครับ
ก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปนิดๆหน่อยๆแล้วกันเดี๋ยวแปะไว้ให้ดูนิดนึง
อ่าอ่า
ก็ไม่ว่าพี่ออสตินจะเจอเรื่องอะไรนะคะ แบบลำบากหรือว่าทุกข์ไม่ต้องห่วง หนูแบบอยู่ข้างๆเสมออยากให้พี่ออสตินมีความสุขเยอะๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆด้วย แล้วก็อยากเจอพี่ออสตินบ่อยๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับเจอกันนะครับ
จะบินไปไกลแค่ไหนเพียงใดก็ไม่สำคัญ ถ้าพร้อมกับการที่บินไปกับพี่ออสตินใช่ไหมคะนี่อารมณ์ด้วย
เก่งมาก
นี่ บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีค่ะพี่ออสตินวันนี้เราจะเจอกันใช่ไหมก็เนี้ยจะบอกว่าเนี้ยดีใจมากๆที่อันแรกๆเนี้ยเป็นเด็กหลังเล่นอยู่ตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้ได้มาเป็น member ตรงนี้แล้วก็อยากขอบคุณพี่ออสตินที่คอย support กันมาตลอดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย
ก็ที่เข้าไปนี่ส่วนหนึ่งคือยังไงเรารักน้องอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งคือแรงจูงใจก็คือน้องแต่งตัวน่ารักมากทั้งสองคนนะคือเจลลี่กับนิย่าเนี่ยแบบว่าเจลลี่เป็นชุด maid
อืม
คือแบบหาดูเจลลี่ชุด maid จิ๋วเนี่ยหาดูยากมาก
อื
นะฮะส่วนนิย่าก็คือน่ารักมากอ่ะแบบว่า
ม อืม
เป็นแบบชุดสีขาวน้องแบบตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมากเลย
อื ม
แล้วก็สุดท้ายก็ผมก็เข้าไปหาเจ้าเข็มซึ่งเจ้าเข็มมันรักมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบบว่าวันนั้นเจ้าเข็มใส่ชุดเพลงอันนี้ป่ะ
เอ่อแคนดี้
โอเค
แคนดี้ขยี้ใจ
ใช่ใช่ก็คือเจ้าเข็มใส่ชุดแคนดี้น่ารักมากจริงๆนะครับก็นี่แหละรู้สึกว่าน้องๆแต่ละคนน่ะใส่ใจในการที่จะเลือกชุดแต่งตัวมาเจอกับแฟนคลับก็เลยมี quest ขึ้นมาว่าเอ้ยอยากจะถ้าทำได้ก็อยากจะเก็บ one shot น้องที่เราแบบเราชอบมากๆไว้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมทำได้แค่นั้นเลยเพราะว่าจริงๆเราก็อยู่กันถึงเย็นเหมือนกันนะแต่ว่าผมอยู่ไม่ถึงรอบพิเศษนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมมีเวลาน้อยก็ก่อนจะกลับผมก็มี quest จากทางบ้านมาก็คือแอดฟิ
อ๋อ
ลเขาขอฝากให้บอกว่าขอแบบฝากซื้อของหน่อย
อ๋อ
merchandise
อือหือ
ผมก็โอเคเลยเพราะว่าตอนนั้นน้องที่แคชเชียร์คือน้องพีคครับ
อืม อื
เออ สวยพีคสวยมากนะ
อืม
แล้วก็จริงๆก็ตั้งใจว่าพอพีคเสร็จแล้วจะไปรับของกับฮูป
อืม
เพราะว่าแน่นอนเราเป็นแบบทาสรักรุ่น3อยู่แล้ว
อืม
เราก็จะแบบอยากถึงน้องฮูปไม่ใช่โอชิผมก็อยากเข้าไปหาจะได้แบบไปพูดคุยว่าเนี่ยทาง Lampang มีแบบแฟนคลับ Lampang มีแอดฟิลมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อืม
เขาแบบว่าคิดถึงน้องฮูปเงี้ยอยากจะเข้าไปแต่ว่าจังหวะไม่ได้ครับเพราะว่ามีคนอันนี้อยู่เนาะ
อืม อืม
เราก็โอเคเราไม่รออยู่แล้วเราก็ได้เลยน้องคนไหนก็ได้เราก็เห็นน้องสาวน้อยว่าง
อืม
ผมก็เลยมีโอกาสเข้าไปหาน้องสาวน้อย
อืม
ก็ผมได้บอกกับน้องในสิ่งที่แบบอยู่ในใจมันสักพักก็คือเรื่องของว่าผมก็บอกว่าขอบคุณน้องสาวน้อยมากๆที่ ออกมาโพสต์ให้กำลังใจน้องนานาโกโตะ
อืม
ที่ทำการจบการศึกษาไปแล้วนะ
อืม
น้องสาวน้อยก็น่ารักมากครับก็บอกว่ายังไงก็ติดตามน้องต่อได้นะน้องก็คงจะไม่หายไปไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่ายังไงเราก็จะติดตามรุ่น5เผื่อในส่วนนี้ด้วยแล้วก็ติดตามน้องสาวน้อยต่อไปด้วย
อืม
ครับผมก็เป็นอีกโมเมนต์ที่ผมรู้สึกดีมากเลยนะ
อืม
ที่มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยนะฮะนั่นแหละสุดท้ายวันเสาร์ผมก็มีแค่นี้ มีเวลาแค่นี้จะถามพี่หลวงว่าวันอาทิตย์มันเป็นยังไง
เหมือนเดิม
อือฮึ
คนอาจจะน้อยลงไปนิดนึงแต่ดู
เอาน้อยลงเหรอไม่ได้เพิ่มขึ้นเหรอ
ว่า เออมัน ไม่มันดูบางตาคือช่วงเช้าแหละ
อืม
ช่วงเช้ามันบางตาแต่ก็หลังๆมาสักบ่ายโมงเที่ยงอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้ากันละ
อืม อืม
เออ
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไร
แล้วราคาใน Trade Zone เนี่ยบัตรจับมือมันราคาขึ้นไหม
อ่า
จากวันเสาร์มันคือ300นะมันตรึงอยู่ที่300
ใช่สูงสุดอยู่ที่300แต่ช่วงหลังจากก่อนรอบพิเศษอ่ะก่อนรอบพิเศษของวันอาทิตย์อ่ะมีโดดไปถึง350มั้งผมเห็นนะ
อืมเอาแสดงว่า demand มันเพิ่มนะ
เออมี 350 300 360ผมเห็นอยู่
อืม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 
ใช่ประมาณนั้น
แล้วพี่หลวงเลยลั่นไปอีก10ใบ
ใช่ก็เลยจัดไปอีก10ใบเฮ้ยเอาไหนมาอีกแล้วนั่นแหละเราก็มีจำกัดแหละแต่บัตรผมก็งอกนะ
เดียว <laughs> อันนี้นึง
บัตรผมก็งอกเพราะว่าผิดแผนไปหาน้องอีฟแหละ
อ๋อไม่ผิดไม่ผิดคุณวางแผนมาแล้ว
ใช่ จริงๆจริงๆคือแบบเอ้ยเราวางแผนไว้หมดแล้วนะแต่ทำไมบัตรมันงอกวะอะไรเงี้ยอ๋อเป็นเพราะอย่างหัวใจเรามันเรียกร้องอย่างนี้ได้เองอย่างนี้
มัน เป็นที่ใจเราเนี่ยแหละเป็นที่ใจเรา
ดีนะที่ยังไม่ไปหารุ่นห้า
จะบอกเลยว่าจริงๆรุ่น5น่าเข้าไปหามากเพราะว่าหลายๆคนได้ feedback กลับมาว่ามันสนุกนะแบบไปหารุ่น5แล้วมีแบบ
อืม
feel good เยอะแยะมากมายนะฮะก็พูดถึง นี้หน่อยดีกว่าก็คือว่าได้เจอกับเพื่อนๆ แบบแฟนคลับท่านอื่นๆนะ
อืม
ก็คืออย่างพี่หลวงก็คือวันเสาร์เราอยู่กับคุณดุกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่พายุนะครับพี่พายุ
ทีมพายุแล้วก็วันอาทิตย์เจอใครไหม
อาทิตย์ผมไม่เจอผมไปกับ พายุแหละ
หรอ
พี่ดุพี่พายุแหละไปด้วยกันอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ทักทายกันหลายคนเหมือนกันนะครับ
อ๋อ โอเคไปกับทีมนี้โอเค ฮะฮะ
เพียงแต่ไม่ได้เข้ามาทักผมเพราะว่าผมค่อนข้างจะ ใส่แว่นดำ
เฮ้ยทำตัวไม่น่าแบบไม่น่าเข้าใกล้นิดนึง
เออ ทำตัวไม่น่าเข้าใกล้นิดนึงอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆไม่มีอะไรนะครับเข้ามาทักกันได้เออ
เออ เออส่วนของผมก็ดีใจมากๆนะคราวนี้คือมีน้องๆแล้วก็มีพี่ๆที่แบบว่าเฮ้ยจำเราได้
อืม
จำเราได้จากช่องนี้แหละ
อืม
ก็ทักทายพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยผมแบบเฮ้ยดีใจมากเลยเพราะว่าผมก็อยากจะแบบว่าให้แบบว่าถ้าเกิดใครจำเราได้พูดก็สามารถที่จะมาพูดคุยเราได้
อืม
เพราะว่าเราก็เป็นแฟนคลับท่านนึงเหมือนทุกๆคนเลย
อืม
ก็อยากที่แบบว่ารู้จักสนิทสนมกันไว้นะครับผม
อืม
อย่างภาพที่ขึ้นตอนเนี้ยที่ขึ้นอยู่ในจอเนี่ยก็เป็นภาพตอนที่เราถ่ายกันหน้าคาเฟ่
อืม
ก็ตรงนั้นก็พอดีตรงนั้นมีพี่คนนึงทักเราพอดีใช่ไหม วันเสาร์อ่ะ
อืม
มีพี่คนนึงทักเราพอดีก็จำพวกเราได้
นั่นแหละครับคือจะเห็นว่าผมใส่แว่นดำแล้วก็แบบทำหน้าทำมือทำมือหน่อยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ เป็นการป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งเออประมาณนั้น
โอเคอ่ะงั้นก็สรุปแล้วแหละว่าแบบว่าสำหรับงานคราวนี้อ่ะเป็นงานจับมือที่คืออันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมด้วยแหละที่ผมมีเวลาน้อยเนาะเวลาน้อยติดธุระเยอะก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งที่น่าประทับใจนะเพราะว่าน้องๆน่ารักกันมากๆนะส่วนของพี่หลวงเป็นไงบ้างคราวนี้
อิ่มเอมดีครับ แค่นั้นเลยเราไปเพื่อไปเติมพลังใจอ่ะแล้วก็มันก็ได้พลังใจกลับมาแหละอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบเออดีจัง
ถ้า ถ้าใครจำได้คือพี่หลวงพูดตั้งแต่คลิปก่อนนู้นว่าแบบว่าน้องๆอุตส่าห์ขึ้นมารถโชว์ถึงเชียงใหม่เฮ้เราก็ต้องไปหา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่เจ้าเข็มทักเลยว่าแบบมาจริงๆเหรออะไรอย่างงี้
อ้าวมาจริงมาจริง
ก็ต้องมาสิคะอย่างนี้เลยนี่ประมาณนั้นเออ
น่ารักมากน่ารักมาก แต่ไปหาอีวิกนะ
ใช่ไปหาไปหาไปหา
<laughs> โอเค
ไปหาเราคุยกันเรื่องเชียงใหม่แล้วน้องก็แบบรีเมมตัวเองได้ว่าแบบอ๋อ อีตาพี่คุณน้าคนนี้นี่เองเหรอ
คุณน้าท่านหนึ่ง
อ๋อ คุณน้าคนนี้ได้ค่ะคุณน้าอะไรอย่างนี้ก็ดีครับดีดีดีน้องยังจดจำได้ขอบคุณนะครับอะไรอย่างนี้
ขอบคุณน้องๆมากนะแบบบางคนจำเราได้แล้วก็ดีใจเนาะ ก็ พูดถึงความคาดหวังอีกนิดนึงแล้วกันก่อนจะจบคลิปคราวหน้าเนี่ยถ้าเขาจัดงานจับมืออีกเนี่ยคิดว่ายังไงดี
ไปดิครับรออะไร
นี่แม้ว่าจะจัดที่ลาซาน
ก็ต้องไปอ่ะเออก็ต้องไปอ่ะก็ต้องไปก็ต้องไปแหละแต่ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินก่อน
มันก็ต้องไป แต่ถ้าขอได้ก็อยากได้สถานที่ที่มันสะดวก
ใช่
ขึ้นนะ
ใช่
หรือถ้าเกิดสมมุติมีโอกาสที่จะกลับไปสู่บ้าน Home Sweet Home ที่ยูเนียนมอลล์ก็จะดีใจมาก
โอ้เป็นอะไรที่ดีมาก
ใช่ใช่ยังชอบชื่นชอบบรรยากาศที่ยูเนียนมอลล์อยู่นะผมว่าเท่าที่ผมเคยไปมานะทั้งไบเทคทั้งอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายูเนียนมอลล์นี่ดีสุดละ
ๆเออ จบสุด
ใช่มันจบมันสบาย
อืมอืม
ประมาณนั้นประมาณนั้นฮะก็คราวนี้เป็นครั้งที่เสียดายที่แบบว่าทีมงาน Lampang เราไม่ค่อยมีใครได้ไปนะ
อืม
ก็ฝากกำลังใจกันไปเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าเกิดสมมติว่าไปกันเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็น vlog มากกว่า
อืม
นะแต่คราวนี้ก็ขออนุญาตที่จะมาแบบพูดคุยกันแบบเป็น recap เบาๆเป็นพอดแคสต์เบาๆนะฮะว่า
มาเป็นเสียงก่อนแล้วกันเนาะ ใช
recap ว่าเราเป็นยังไงกันบ้างสำหรับงานคราวนี้เนาะ
่ ใช่
ก็
ให้กำลังใจคนตัดด้วยนะครับ มีอยู่กันอยู่แค่นี้นะครับ
<laughs> แอดสามนั่งยิ้มเลย
ทำอะไรกันไม่ได้นะครับได้แค่นี้จริงๆ เออ
อ่ะ
ประมาณนั้น
โอเคโอเคงั้นก็ขอบคุณมากครับพี่หลวงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่เพราะว่าเร็วๆนี้มันใกล้จะมีงานอีเวนต์ใหญ่ๆเต็มหมดเลย
ครับขอบคุณครับ ได้ เออนี่ไง request เอารอใกล้ๆเลย
request เอาเนี่ยเรา
ดีใจนะครับขอบคุณมากที่บักกะบูทีวีเข้ามา
นี่แหละนี่แหละ
มีส่วนร่วม
นี่แหละ
พวกผมคาดการณ์ว่าจะไม่มีไลฟ์นะ
ใช่เราตัดใจไปแล้วนะนึกว่าไลฟ์จะไม่มีนะแต่ปรากฏว่ามี
เออ อืม
บักกะบูขอบคุณบักกะบูมากจริงๆ
ใช่แล้วคือ350 บาทตั้งแต่ต้นงานยันจบงานรวมกระทั่งอังกอร์
เนี่ย
คือจัดให้เต็มๆเลยเออไม่ต้อง
เต็ม ฉ่ำ
6,800ก็ได้นี่ แต่ก็ยินดีกับ6,800นะครับขอบคุณมาก
<laughs>
ขอบคุณที่เป็นกระบอกเสียงให้พวกเรา
นะ ให้
ด้วยส่วนหนึ่งนะเราเชื่อว่าคุณต้องพูดแหละ
ใช่ใช่
อืม
ก็ได้ feedback กันไปนะกับงานนี้ก็เดี๋ยวรอดูงานจริงๆกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
อืมอืมอืม ใช่ ใช่คาดหวังให้มีความสุขนะครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามรับฟังพวกเรามาตลอดคลิปเลยนะฮะก็เป็นเสียงเล็กๆแล้วกันแบบว่าเผื่อใครไม่ได้ไปแล้วอยากรู้บรรยากาศ
อืมอืม
เนาะก็จะได้มาฟังเราถ้าเรามีโอกาสก็จะทำคลิปประมาณเนี้ยเรื่องอื่นๆต่อๆไปโอเคครับยังไงก็ฝากติดตามเราทุกช่องทางด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีอะไรก็พูดคุยกับเราได้ช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้ว
subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเรานะโอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้เลยครับขอบคุณมากครับไปละ
เย่เย่เย่ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย